สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เราก็ยังมาอยู่สวนอยู่นะครับ อยู่สวนตอนเช้าบรรยากาศ จะมีหมอกลงประมาณนี้แหละครับบรรยากาศ
ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วไป
ก็ดี
พ่อถ้าอยากไปเขาก็ไปดีๆบ่ต้องไปยาก
ว้ายอันนี้หลูบ่าวกำลังกินข้าว อยู่สวน ช่วงนี้นะครับดูจะพาชมบรรยากาศนะนี่หมอกลงเต็มเลย กำลังทยอยลงเรื่อยๆ วันนี้ก็หมอกหนาอยู่นะครับวันนี้ เดี๋ยวไม่เห็นต้นไม้เลยนี่ อากาศเย็นสบายๆวันนี้ ต่างกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้อากาศจะร้อนๆหน่อย ช่วงตอนเที่ยง เดี๋ยวพาไปชมวิวรอบๆ อ่ารู้บ่าวมา ไปดู ฝั่งนี้ก็ลงเยอะฝั่งนี้ โอ้โห อันนี้ก็กำลังลงเลย ลอยมาเลยนะ ไม่รู้ว่าไหนกล้องนี้เห็นไหมนะ นี่ครับกำลังลง พอดีพอดีเลยนี่ ส่วนพ่ออยู่พูนพ่อ นอนเฝ้า มะเขือเทศ ก็ลงหนาเหมือนกันทางนู้น ไปครับไปเที่ยวกันไปละ เฮ้ยเมื่อยเลย
เจ็บป่ะ
ฮะ อ้าว โอ้ บินไปแล้ว อ้าวมาท่านนี้ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย